สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูน้ำอีกรอบนะครับ แรงกว่าเมื่อวานนี้นะครับแรงกว่าเมื่อวานนี้อันนี้มันลดแล้วนะครับ ฝนตกหนักทั้งคืนเป็นคืนที่สองนะครับ ขนอกขนาขาดไปหมดเลยนะครับขาดเยอะแยะเลยนานะครับ น้ำท่วมนาข้าวนะครับ ท่วมก้าต้องรีบระบายน้ำออกครับเดี๋ยวก้าจะเน่านะครับ เมื่อคืนนี้น้ำเยอะเยอะมากเลยฝนตกแรงแรงกว่าคืนแรกนะครับ อันนี้ถ้าเรามาถ่ายถ่ายทันทันตอนกลางคืนนะครับน้ำจะเยอะมากเลย สุดยอดฝนเมื่อคืนนี้ทั้ง ทั้งคืนนะครับทั้งคืน เป็นคืนที่สองนะครับ นี่เป็นทางระบายฟังเสียงน้ำนะครับฟังเสียงน้ำ อันนี้เป็นแค่ แค่นี้นะครับ ถ้าเข้าหน้าฝนจริงๆยิ่งโอ้สุดยอดกว่านี้นะครับ ดูแรงน้ำครับดูแรงน้ำ เข้าใกล้ไม่ได้นะครับเข้าใกล้ไม่ได้มันเป็นเหมือนน้ำป่าไหลหลากเลยนะครับ ดูแค่ผิวๆนะครับเพราะว่ามันลงไปถ่ายไม่ได้นะครับ ถ้าถ่ายข้างหน้าให้ดูได้ได้หมดจะสวยนะครับ ผมนอนลุ้นอยู่นะครับเมื่อคืนเนี่ยโอ้สุดยอดทาง ทางฝั่งที่ ภูเหล็กไฟหรือภูกระโลนนะครับตรงนั้นก็จะต้องลงแรงครับเพราะมันเป็นทางน้ำใหญ่เหมือนกันนะครับ เมื่อวานไม่ได้แรงสำนีนะครับเมื่อวาน วันนี้แรงกว่าครับเพราะว่ามันมันตกแรงกว่าวันวันก่อนนะครับตกทั้งคืนครับตกแรง ขนาดผมเอาผมเอาลอกมาใส่ปลาไว้นะครับมาดูตอนเช้าน้ำเอาไปหมด หายหมดเลย ปลาก็ไม่ได้ลอกก็ไม่เห็นหายไปหมด ดูนะครับระดับน้ำการแรงแรงกว่าเมื่อวานเยอะนะครับอันนี้เพิ่งลดนะครับนี่เพิ่งลด นี่ขนาดเพิ่งลดนะครับ น้ำในนายังเต็มอยู่นะครับยังระบายนาไม่ทันนะครับน้ำ ถ้าเราถ่ายถ่ายทางตรงได้มันจะสวยนะครับ ถ้าไม่มีงานทำมา มาเที่ยวหรือมานั่งฟังเสียงน้ำก็ได้นะครับสบายดีครับ เสียงน้ำจะแรงมาก นี่แหละครับ เป็นบรรยากาศหลังจากฝนตกคืนที่สองนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนี่นะครับ บริเวณตรงนี้แหละครับ ปีที่ น่าจะปีสองปีผ่านมาแล้วนะครับ จุดตรงนี้นะครับ ที่ผมมา เอารถมาเอาน้ำนะครับ เขาเขาป้านฝายชะลอน้ำครับ แล้วมัน พอดี มันไม่มีน้ำผมก็เลยเอารถ เอารถอีแต๊กมาเอาน้ำตรงนี้นะครับ ผมมาเจองูงูจงอางตรงนี้แหละครับ นอนพาดทางอยู่ตรงนี้แหละครับ มาสองคนกับเพื่อนต่างคนต่างต่าง ต่างคนต่างไปนะครับ ตัวใหญ่ครับมันนอนมันนอนอยู่บริเวณนี่แหละ นอนขวางทางอยู่ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบริเวณข้างบนนะครับ น้ำพุยังไม่ละไหลนะครับ น้ำพุยังลงมาเรื่อยๆครับ ลงมาต่อเนื่องนะครับ นี่ดูสิแรงแรงน้ำมันไหลลงไปรวมกันนะครับ นี่นะครับ น้ำน้ำบนนานะครับ น้ำบนนาระบายน้ำลงมาครับ เดินต้องระวังนะครับ เดี๋ยวลื่นล้มครับ น้ำมันแรงเขา ไม่รู้ชาวบ้านเขามาหาปลากันหรือเปล่านะครับ น่าจะมา มายกยอนะ เพราะว่าน้ำมันแรงกว่าวันก่อนมากเลย ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ตลอดไปนะครับฝนลงแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ตรง ฝั่งภูเหล็กไฟเนี่ย มันจะปล่อยลงน้ำลงมาเยอะๆนี่ดูสภาพน้ำท่วมกล้านะครับ น้ำท่วมกล้า บริเวณในนาของชาวบ้านนะครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงม๊อกป้าถอนให้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ